หลุยส์ ดิอาซปีกของลิเวอร์พูลยืนยันว่ามีความสุขในถิ่นแอนฟิลด์แม้บาร์เซโลนาจะให้ความสนใจ หลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งชาวโคลอมเบียของทีมลิเวอร์พูลครับยังคงมีความมุ่งมั่นและมีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันของเขาในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะมีข่าวลืออย่างหนักเกี่ยวกับความสนใจจากบาร์เซโลนาที่กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอจำนวน 66 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีมดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ครับมีบทบาทสำคัญกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้ว 7 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกและยังคงช่วยผลักดันทีมในการลุ้นแชมป์แม้เจ้าตัวจะมีสัญญากับสโมสรถึงปี 2027 แต่มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอย่างหนาหูครับโดยเฉพาะความสนใจจากยักษ์ใหญ่ในสเปนอย่างบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดซึ่งมีข่าวว่าได้จับตาดูสถานการณ์ของดิอาซตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา รายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังของสเปนระบุว่า บาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจตัวดิอาซอย่างจริงจังครับพร้อมยื่นข้อเสนอ 66 ล้านปอนด์เพื่อนำตัวเขาไปร่วมทีมในอนาคตโดยเดโก้ครับผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่าเชื่อว่าดิอาซจะเข้ามาเติมเต็มแนวรุกของทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านสกายเยอรมนีครับรายงานว่าดิอาซไม่มีความสนใจที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้หรือแม้กระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลโดยเขาเองยังรู้สึกสบายใจกับสถานการณ์ในทีมและมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เนอร์กุนซือของทีม ในขณะที่บาร์เซโลนายังจับตาดูสถานการณ์ของดิอาซลิเวอร์พูลก็ยังยืนกรานครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่ต้องการจะปล่อยตัวดิอาซเองก็ยังยืนยันกับความจงรักภักดีกับทีมในถิ่นแอนฟิลด์ทำให้ข่าวลือการย้ายทีมในช่วงนี้ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาในเสื้อหงส์แดง